สวัสดีจ้า ทักทายจากช่องสาวเมืองศรีสะใภ้เมืองขอนเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สบายดีสุผู้สุคนบ่เนาะจ้าเนาะมากินข้าวเช้านำกันจ้า ข้าวเช้าด้วยกัน หมูทอด น้ำพริกถ้วยเก่า ข้าวสวย มามาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้า มากินข้าวเช้านำกันเนาะขอขออนุญาตอัน ใส่มืออันเด้อเพราะว่า กินผู้เดียวพ่อบ้านบ่อยู่ กำลัง เฮ็ดงานบ้านแล้วพี่น้องมาจ้ากินข้าวนำกันกำลังเฮ็ดงานบ้านแล้ว ขออนุญาตใส่มือเปิบเด้อเพราะว่า ติดเนาะ มาจ้า บรรยากาศ บรรยากาศครึ้มคือฝนสิตกนี่นะพี่น้อง พายุเข้า พายุเข้าจ้า บรรยากาศอยู่บัดบานเนาะ หมูทอด มาจ้าพี่น้องจ้า กินข้าวด้วยกันอันนี้บรรยากาศ จ้า มาจ้า เดี๋ยวขอนำกันจ้าพี่น้อง กำลังแล้วกำลังซักผ้าแล้ว ทักทาย ทักทายผู้ทั้งไกลทั้งใกล้น้ำเนาะจ้าเนาะทั่วโลกเนาะจ้าเนาะอืมทักทาย ฝากติดตามช่องนี้ด้วยจ้าเด้อ ช่องสาวเมืองศรีสะใภ้เมืองขอนฝากกดกระดิ่ง ซับสไครต์ ฝากนี้ด้วยจ้าเด้อ อร่อย หมูนี่ทอดเองไหมพี่น้อง พี่น้องจ๋าทอดเอง ซ้ำหมัก <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนี้ด้วยจ้าเด้อ ทักทายทั่วโลกนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ